มีเรื่องเมาส์มอยหอยสังวงการนางงามเพื่อนบ้านนี่มันแซบจนต้องหยิบมาเล่าให้ฟังกันเลยจ้ะพี่จ๋า เรื่องของเรื่องคือ น้องโสรยามิสเวิลด์กัมพูชา 2026 ที่เพิ่งมงลงไปหมาดๆ จู่ๆ ก็โดนคำสั่งปลดแบบสายฟ้าฟาดเปรี้ยงปรางกลางวันแสกๆ เล่นเอาช็อกกันไปทั้งบาง สาเหตุไม่ใช่เรื่องชู้สาวหรือทำตัวไม่งามอะไรเลยนะจ๊ะ แต่เป็นเพราะชีมีความกล้าหาญชาญชัย ลุกขึ้นมาร่ายยาวระบายความในใจผ่านโซเชียลแบบหมดเปลือก ชนิดที่ว่าอ่านแล้วสะดุ้งกันเป็นแถบๆ โดยเนื้อหาที่น้องเขาโพสต์เนี่ย มันคือความอัดอั้นตันใจของคนสู้ชีวิต ที่อยากไปเฉิดฉายบนเวทีโลก แต่เหมือนโดนตัดแข้งตัดขาอยู่ที่บ้านเกิดตัวเอง น้องบอกว่าการจะเป็นนางงามในกัมพูชาเนี่ย มันช่างยากเข็ญเหลือเกิน เพราะต้องเจอกับกำแพงอุปสรรคสารพัดอย่าง เริ่มตั้งแต่เรื่องการ support จากกองประกวด หรือองค์กรระดับชาติที่แทบจะริบหรี่ น้องๆ นางงามต้องดิ้นรนกันเองสุดฤทธิ์ทั้งเรื่องการฝึกฝนเตรียมตัว เรื่องเงินทองต้องควักกระเป๋าเอง จะไปสู้กับชาติอื่นที่มีระบบปั้นนางงามแบบมืออาชีพได้ยังไงไหว นอกจากนั้นน้องโสรยายังตัดพ้อต่อว่าชีวิตนางงามบ้านเขาคือ self-made ของจริง คือต้องทำเองทุกอย่าง ตั้งแต่สร้างภาพลักษณ์ หาชุดใส่ หาโครงการการกุศลทำ ยันฝึกตอบคำถาม คือถ้าใจไม่รักและทุนไม่หนาจริง คือนอนตุ๊บอยู่บ้านได้เลย ในขณะที่คู่แข่งจากชาติอื่น เขามีทีมงานรุมล้อมดูแลหัวจรดเท้า เปรียบเทียบแล้วมันน่าน้อยใจจริง ๆ ยังไม่พอ ชีฟาดต่อเรื่องรัฐบาลด้วยจ้า ว่าการสนับสนุนนี่น้อยนิดจนแทบมองไม่เห็น ต่างจากประเทศอื่นที่เขายกย่องนางงามเป็นทูตวัฒนธรรม เป็นหน้าเป็นตาของชาติ มีงบมีสื่อช่วยประโคมข่าวให้ดังเปรี้ยงปร้าง แต่ของบ้านชีคือเงียบกริบ แล้วที่เจ็บปวดที่สุดคือกำลังใจจากคนในชาติก็น้อยเสียเหลือเกิน แทนที่จะช่วยกันเชียร์ ดันกลับมานั่งจับผิด วิพากษ์วิจารณ์สาดเสียเทเสีย บั่นทอนจิตใจกันรายวัน น้องบอกว่านางงามจะสวยสง่าได้ คือคนในชาติต้องเชื่อมั่น ไม่ใช่เอะอะก็ด่าทอ พอน้องโสรยาโพสต์จบปุ๊บ ผลลัพธ์ที่ได้กลับไม่ใช่ความเห็นใจหรือการปรับปรุงแก้ไขนะจ๊ะ แต่กลายเป็นใบสั่งปลดจากตำแหน่งทันที ทางต้นสังกัดประกาศเลยว่า เธอไม่ได้ไปต่อค่ะ พร้อมเตรียมเปิดคัดเลือกคนใหม่มาเสียบแทนด่วนๆ เรียกว่าพูดความจริงแล้วโดนเด้งของจริง งานนี้ทำเอาแฟนนางงามอึ้งกิมกี่ สงสารก็สงสาร แต่ก็อดขำในความตลกร้ายไม่ได้ว่า นี่ไงจ๊ะ ผลของการเรียกร้องการสนับสนุน สิ่งที่ได้กลับมาคือการสนับสนุนให้ไปพักผ่อนอยู่บ้านยาวๆเลยจ้า พอไปส่องคอมเมนต์ชาวเน็ตฝั่งกัมพูชาหลังจากข่าวชีโสรยาโดนเด้งฟ้าผ่าเนี่ย บอกเลยว่าบันเทิงเริงรมย์ผสมดราม่าเดือดปุดๆยิ่งกว่าหม้อต้มยำเลยจ้ะ เพราะแทนที่กระแสส่วนใหญ่จะเทไปทางเห็นใจนางงามที่ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ กลับกลายเป็นว่ารถทัวร์กัมพูชาแห่กันมาจอดเทียบท่าหน้า Facebook น้องแบบหัวกระไดไม่แห้ง แล้วส่วนมากไม่ได้มาดีนะจ๊ะ มาเพื่อสวดน้องยับเยินชนิดที่ว่าอ่านแล้วจุกแทน คอมเมนต์ส่วนใหญ่ไปในทิศทางเดียวกันว่า สมควรแล้วที่โดนปลด เพราะพวกเขามองว่าสิ่งที่ชีโสรยาทำเนี่ย มันคือการประจานประเทศตัวเองออกสื่อโลก หลายคนพิมพ์ด่าทอด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวว่า เป็นนางงามภาษาอะไร แทนที่จะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้ชาติ กลับเอาเรื่องภายในไปป่าวประกาศให้คนอื่นเขารู้ ว่าบ้านเมืองตัวเองมีจุดอ่อนตรงไหน แบบนี้มันใช้ไม่ได้ ไม่รักชาติเลยนี่นา บางคนถึงขั้นไล่ให้ชีกลับไปมองตัวเองในกระจก ก่อนจะมาโทษรัฐบาล โดยเมาส์กันแรงๆว่าที่บ่นว่ารัฐไม่ช่วยเนี่ย จริง ๆ เป็นเพราะตัวเธอเองไม่มีศักยภาพพอหรือเปล่า หรือไม่ก็แสะว่าไม่สวยเองแล้วมาโทษปี่โทษกลอง ประมาณว่ารำไม่ดีโทษปี่โทษกลองชัดๆ ความสามารถไม่ถึงขั้นจะไปสู้ระดับโลกเอง แล้วมาหาข้ออ้างว่าไม่มีงบ ยังไม่หมดแค่นั้นนะจ๊ะ มีคอมเมนต์ประเภทองครักษ์พิทักษ์รัฐบาลออกมาปกป้องผู้ใหญ่กันเพียบ โดยบอกว่ารัฐบาลกัมพูชาก็สนับสนุนดีอยู่แล้ว มีเวทีให้ประกวด มีสื่อออกข่าว จะเอาอะไรกันนักกันหนา นางงามรุ่นพี่คนอื่นเขาก็สู้กันมาได้ ไม่เห็นมีใครออกมาบ่นเหมือนเธอเลย เธอช่างมีความอดทนต่ำเตี้ยเรี่ยดินเหลือเกิน แถมยังมีผู้คอมเมนต์สายโหดที่บอกว่า ดีแล้วที่ปลดคนทัศนคติลบๆ แบบนี้ออกไป จะได้ไม่เป็นเสนียดวงการนางงาม อ้างว่าถ้าขืนปล่อยให้คนแบบนี้ไปประกวดเมืองนอก มีหวังได้ไปนั่งนินทาประเทศตัวเองให้กองประกวดฟังจนขายขี้หน้าเขาเปล่าๆ เรียกว่าโดนรุมสกรัมทางความคิดแบบรอบทิศทาง แทบจะหาคอมเมนต์ที่เห็นใจหรือเข้าใจหัวอกน้องโสรยาได้น้อยมาก เหมือนงมเข็มในมหาสมุทร มีบ้างประปรายที่แอบมาคอมเมนต์เบาๆว่า นางก็พูดความจริงนะ แต่ก็จะโดนทัวร์เจ้าถิ่นรุม reply ด่ากลับจนต้องเงียบกริบไปเลย สรุปคือชาวเน็ตบ้านเขามองว่าการออกมาวิจารณ์เรื่องการสนับสนุน ถือเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย เป็นการไม่ให้เกียรติชาติ และมองว่าปัญหานี้ควรคุยกันเงียบๆ ไม่ใช่โพสต์ประจาน ดังนั้นผลลัพธ์ที่น้องโดนเด้ง จึงเป็นสิ่งที่ชาวเน็ตเขมรส่วนใหญ่สะใจและเห็นดีเห็นงามด้วยประการทั้งปวงจ้า
หลังจากชีโซรยาปลิวจากตำแหน่งปุ๊บ ชาวเน็ตเขมรเขาก็ไม่รอช้า รีบกางโผตัวเก่งที่อยากให้มาเสียบแทนกันให้วุ่นวาย ซึ่งหวยงวดนี้ชาวเน็ตเขาเทใจเชียร์กันหลักๆ อยู่สองคน แบบที่มีสตอรี่ดราม่าหนุนหลังทั้งคู่จ้ะ คนแรกที่มาแรงแซงทางโค้งแบบรถทัวร์เบรกแตก คือน้องชูรี หรือชูรีลาวฮอร์ส เจ้าของตำแหน่งมิสทีนแคมโบเดีย 2025 นั่นเอง ทำไมคนถึงเชียร์คนนี้ ก็เพราะวีรกรรมสุดพีคเมื่อปลายปีที่แล้วที่ชีขึ้นเวทีไปร้องห่มร้องไห้ กล่าวสุนทรพจน์ทั้งน้ำตาว่า ไทยเป็นคนเริ่มก่อสงครามทำลายความสงบสุข พร้อมเรียกร้องให้ปล่อยตัวทหารกัมพูชาคืนมา ช็อตนั้นแหละจ้ะที่ซื้อใจชาวเน็ตเขมรไปเต็มเป่า พวกเขาอวยยศกันหนักมากว่านี่สิ คือตัวอย่างของนางงามรักชาติที่แท้ทรู กล้าพูด กล้าชนเพื่อประเทศ แม้จะทัวร์ลงจากฝั่งไทยยับเยินก็เถอะ ชาวเน็ตเขาเลยมองว่า ในเมื่อชีโซรยาโดนเด้งข้อหาไม่รักชาติ หรือประจานประเทศ งั้นก็เอาน้องชูรีที่มีความคลั่งชาติแบบทะลุประหลอดคนนี้แหละ ไปเสียบแทน เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง จะได้ไปประกาศศักดาบนเวทีโลกให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย ส่วนอีกคนที่ชาวเน็ตคิดถึงและเรียกร้องหนักมาก คือฮางมันยิต้า ตัวแม่ลูกรักของแฟนนางงาม คนนี้คือมีสตอรี่ความแค้นเบาๆ เพราะชีเคยถูกวางตัวให้ไปประกวด Miss World 2025 แต่ดันถอนตัวไปกลางคันด้วยเหตุผลส่วนตัว พร้อมทิ้งท้ายคำสัญญาไว้ว่า ปี 2026 แม่จะกลับมาแน่นอน แฟนๆ เขาก็จำแม่นยิ่งกว่าจำวันเกิดตัวเอง พอเก้าอี้ Miss World 2026 ว่างลงแบบกระทันหันแบบนี้ ทุกคนเลยพุ่งเป้าไปที่นางทันทีว่า ถึงเวลาทวงสัญญาแล้วแม่ เพราะชีสวย ชีเก่ง ภาษาเป๊ะ โปรไฟล์ดี จบจากฝรั่งเศส ไม่เคยมีดราม่าด่ากราดรัฐบาลให้ระคายเคืองเบื้องยุคลบาท ชาวเน็ตเลยมองว่าเป็นตัวเลือกที่ safe และปังที่สุดที่จะมากู้หน้าประเทศในเวลานี้ สรุปบรรยากาศตอนนี้คือ กองเชียร์แบ่งเป็นสองฝ่ายตีกันนัวเนีย ฝ่ายสายบวกสายปะทะก็เชียร์น้องชูรีให้ไปฟาดฟัน ส่วนฝ่ายสายสวยสง่าดูแพง ก็เชียร์แม่มันยีต้าให้กลับมาทวงบัลลังก์แต่ไม่ว่าหวยจะออกที่ใคร งานนี้รับรองว่าแบกความกดดันหลังแอ่นแน่นอนจ้ะ เพราะมาตรฐานที่ชาวเน็ตตั้งไว้คือ ต้องสวยและต้องห้ามบ่นรัฐบาลเท่านั้นจ้า